กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวน 6 ช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวน 2 ช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคจากเบอร์มือถือของตัวคุณเองค่ะ หรือนะคะเลขทะเบียนรถที่คุณใช้บ่อยๆ รวมถึงบ้านเลขที่นะคะที่คุณนั้นอยู่ประจำก็ได้ แต่นะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะนอกจากเราได้เลขที่เหมาะกับดวงชะตาเราแล้ว การที่เรานั้นไปค้นหาคนที่จะมาเติมเต็มโชคให้เราเนี่ยก็เป็นเรื่องไม่ยาก ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเน้นการซื้อหานะคะลอตเตอรี่กับคนแปลกหน้าจะดีที่สุด และนะคะอาจจะไปซื้อในสถานที่แปลกๆที่เราไม่เคยไปยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ซอย1เราอาจจะไปซื้อลอตเตอรี่ซอย3อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้ตัวเราสามารถที่จะมีโชคมีลาภได้ไม่ยากค่ะสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือสีดำและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือวันพุธและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือเลข3เลข8และเลข0ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 3 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญใส่บาตรและการทำสังฆทานค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะจะเป็นโชคจากเด็กค่ะ หรือคนอายุน้อยนะคะที่อยู่ในบ้านของคุณ รวมถึงเลขอายุนะคะปีพ.ศ.นะคะของเด็กหรือคนอายุน้อยนะคะที่อยู่ในบ้านของคุณก็ได้เช่นเดียวกัน ลองดูนะคะแต่ถ้ามีเด็กหรือมีคนอายุน้อยกว่าหลายๆคนนะคะก็เอาเป็นคนที่คุณนั้นสนิทนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นลูกหลานอาจจะเป็นบริวารนะคะพี่เลี้ยงนะคะคนใกล้ตัวเราก็ได้ และนะคะการซื้อหาลอตเตอรี่อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยซื้อหานะคะกับคนเดิมๆคนเก่าๆที่เราเคยซื้อเนี่ยแหละคนเหล่านี้นะคะก็ยังนะคะมอบโชคและมอบโอกาสทางการเงินให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์โดยเฉพาะถ้าเราเคยเสี่ยงนะคะลอตเตอรี่กับใครนะคะที่เราซื้อเป็นประจำและถูกนะคะงวดนี้ก็ควรที่จะไปซื้อกับคนคนนั้นค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีชมพูและสีฟ้าวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีเลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือเลข2เลข7และเลข9ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 2 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคจากเลขลางสังหรณ์ของตัวคุณเองค่ะหรือเลขการบอกต่อจากคนใกล้ตัวดังนั้นนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารต้องนะคะตั้งอกตั้งใจมองหาโชคลาภนะคะให้ดีค่ะเราอาจจะรู้สึกอยากซื้อเลขนี้หรือคนใกล้ตัวมาบอกเลขนี้แล้วมันตรงกับเลขที่เราคิดจะซื้อเราก็จะสามารถที่จะซื้อได้และการซื้อหานะคะลอตเตอรี่ของผู้ที่เกิดวันอังคารให้ซื้อหากับคนเพศเดียวกับคุณจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือสีแดงและสีเขียววันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือวันจันทร์และวันศุกร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลข1เลข5และเลข6ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมงตรงและช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารอยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญปล่อยปลาหรือการทำบุญเกี่ยวข้องกับสัตว์ด้อยโอกาสค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันพุธในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นโชคจากความฝัน เป็นโชคจากคนแปลกหน้ารวมถึงนะคะ เลขที่คุณจะเสี่ยงต้องเป็นเลขที่ผู้ที่เกิดวันพุธอาจจะไม่ชอบ หรือนะคะเป็นเลขที่เราไม่ค่อยซื้อ เป็นเลขที่คาดไม่ถึง เลขเหล่านี้แหละค่ะจะนำพาโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดวันพุธ การซื้อหานะคะลอตเตอรี่หรือซื้อหาโชคลาภอยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้น ซื้อหาจากเพศตรงข้ามดีที่สุดค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีเหลืองและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือวันอังคารและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลข 4 เลข 5 และเลข 8 ค่ะ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 3 ทุ่มค่ะ เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง 85% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคจากเลขที่บ้าน เลขรหัสลับต่างๆ หรือเลขที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นเล่นงวดที่แล้วแล้วไม่ถูก การซื้อหานะคะลอตเตอรี่ให้ซื้อหากับใครก็ได้ที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นถูกชะตา ลองเปิดใจดูนะคะ และที่สำคัญถ้าซื้อหาแล้วอย่าไปบอกเลขใครเด็ดขาด หรืออย่าไปบอกใครว่าเราซื้อหาลอตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว เพราะมีเกณฑ์ที่จะโดนดึงดวง หรือทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นเลขเคลื่อนได้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือสีแดงและสีส้ม วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือวันจันทร์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลข 1 เลข 5 และเลข 0 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญเกี่ยวกับไฟ การเติมน้ำมันตะเกียง การถวายธูปถวายเทียนค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นโชคที่เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่คุณชอบเล่น เลขนะคะ วันเดือนปีเกิดอายุนะคะ เลขเบอร์โทรศัพท์มือถือต่างๆ เราสามารถที่จะนำมาเล่นได้เลย และที่สำคัญนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยในช่วงนี้นารีอุปถัมภ์ค่ะ เสี่ยงโชคกับผู้หญิงนะคะ จะดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ ผู้หญิงเหล่านั้นก็สามารถมอบโชคให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ได้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นะคะ คือสีชมพูและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลข2 เลข4 และเลข0 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 11 โมง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 4 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญกับคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเลขเพื่อนเก่าเลขแฟนเก่า หรือนะคะจะเป็นเลขที่เกิดขึ้นจากความบังเอิญ ยกตัวอย่างเช่นเรานะคะ ไปทำบุญมาเราไปเห็นเลขตามสถานที่ต่างๆ หรือนะคะเรานะคะไป ทำบุญนะคะ เราไปพบปะเพื่อนเก่ามีเกณฑ์นะคะ ที่ได้รับเลขมาบอกเลขมาสิ่งเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะนำไปเสี่ยงโชคได้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีแดงและสีเหลือง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือวันศุกร์และวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลข1เลข6และเลข8 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญกับเด็กและคนสูงอายุค่ะ
โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้